ครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่ง Two N Rider นะครับ วันนี้มา พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มา งานติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผม ก็เป็นงานตกแต่ง cb500x สองพันยี่สิบ นะครับ สีดำนะครับ เราก็มาชมกันนะครับ ว่าลูกค้าทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ อันดับแรกเลยที่เราเห็นนะครับ ปี๊บ เค ทู นะครับ ผม สีเงิน สามสิบห้า ลิตรนะครับ อ่า นะครับ ตัว สองพันยี่สิบ ใส่ได้ปกตินะครับ เหมือนตัว สิบเก้า นะครับ อ่า พร้อมของแถมครับ สายหิ้วแหลกท้ายนะครับ อ่า รอบนี้ผมลืมสติกเกอร์มาให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะส่งตามมาที่หลังนะครับ แล้วก็ มีใส่ บังโคลนหลังนะครับ พร้อมอะแดปเตอร์ตรงรุ่น มีใส่ขาตั้งคู่มอโต้สกิลนะครับ อ่า มีใส่ที่วางขวดน้ำ ครับ อันนี้กันล้มนี่ลูกค้าบอกว่าได้มาจาก อ่า gift voucher ของศูนย์นะครับ ดู อ่า ได้อ่ะ แล้วก็ใส่ที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับ แบบ Grip X นะครับผม ปึ๊บเปิด ลูกค้าก็เพิ่งได้รับรถมาใหม่เลยนะครับ นี่มาให้ผมติดตั้ง นะครับ มี มีติดใส่ไฟสองคู่นะครับ อืม อ่า มีที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แบบมีวัดโวลต์ นะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็มีชาร์จ แต่ว่ามันเข้าช้านะครับ มาดู อ่า มี มีติดการ์ดแฮนด์นะครับ ตัวนี้ ก็ทรงสำเนานะครับของ เอส ดับเบิลยู นะครับ ก็ใส่ยากนิดนึงเหมือนกันนะครับ ดู อ่ะ นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ เผื่อลูกค้า ถามมาว่าใส่อย่างไรก็เอาเปิดวิดีโอนี้ดูแล้วกันนะครับ นี่ ไม่ยากครับตัวนี้ ใส่มีตัวซับรองนะครับ เขามีมาหลายแบบนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ตุ้มปลายแฮนด์เดิมนะครับผม แต่เปลี่ยนน็อตปลายตุ้มให้ยาวกว่าเดิมนะครับ นี่ทรงมัน ตรงนี้เปลี่ยนไฟติดได้นะครับ แต่คงจะมีแต่ไฟแท้นะครับ ตัวการ์ดแฮนด์นี้ก็คู่ละพันห้านะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นไฟแท้ใส่ก็หลายพันครับ น่าจะสามสี่พันนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจราคา นะครับ ข้างหน้าก็ยังเดิมๆนะครับ ลูกค้าบอกค่อยๆทีละสเต็ปนะครับ อ่า อันนี้ไฟนะครับ ไฟคู่บน ยี่สิบ วัตต์ ซี เอส นะครับผม คู่ล่างเป็น ยี่สิบ วัตต์นะครับ ทรงวงรีนะครับ อันนี้จะเป็นแบบลำ ลำแสงเป็นลำนะครับ แต่ก็สว่างนะครับผม มองระยะไกลนะครับ อ่า อืม นี่หม้อน้ำนะครับลูกค้าติดมา
แนทอยู่เครื่อง
ดูรอบๆคัน นี่อันนี้อะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะครับ นี่ เค ทู rack ท้ายนี่สามารถเติมเป็นกล่องวางถุงกันน้ำได้นะครับ หรือว่าใส่ปี๊บ เค ทู ได้นะครับ สวยงามครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าบอกค่อยๆไปทีละ step นะครับ อ่ายังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงสนใจของแต่ง cb500x นะครับ สอบถามกันมาได้นะครับ มีบริการจัดส่งและติดตั้งนะครับ แล้วก็ มีงานนอกสถานที่นะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ